ครับสวัสดีครับเจ้าวันอังคาร มื้อนี้ ตลาดนัดชุมชนบ้านหนองตูครับ งานชายหล่าสิแตกครับมื้อนี้อ่ะมีโอกาส
พูน เบิ่งคักๆโลด ยูทูบเรา
มื้อนี้พาชมตลาดครับมีหยังแหน่คนมาขายหยังแหน่ครับมื้อนี้เอาของอยู่ของกิน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้นำแหน่อ่าช่องชายหล่าสิแตกเฮานี่ล่ะ <laughs> ครับ กดไลค์เป็นกำลังใจ ก่อนอื่นครับเนี่ย ผมใส่ของสอยครับเนี่ยเปิดบริการคือเก่าครับเนี่ย อยู่ถังกะละมังครับเนี่ยเอา บริการเสาร์วันอังคารครับ
ร้านหมูเป็นไหม
ครับเนี่ยครับหัวหน้าใหญ่เพิ่นแม่ดีลาบก้อยเฮาครับขายข้าวมันไก่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแหน่อ่า ช่องไส้ลาที่แตก เสาร์วันอังคารครับมื้อนี้ ครับพาชมตลาดกันครับมีหยังแหน่ กินของอยากหลายอย่างครับมื้อนี้เอา สวัสดีครับ
นี่จ้า
เอ่อขายหยังแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
หลายแนวอยู่จ้า
โอ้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 มึงกัน
ไลฟ์สด ไลฟ์สดเนาะ
หน่อไม้ก็มีเอาเอากับแก้มขาดแต่แนวนั่นเนาะ <laughs> เออคือว่าถือเลขอยู่เจ้มีจังน้อยบ่
เสาตะเสาแล้วไหมเนาะ
อ่านี่ครับของบ้านๆเฮาครับปลูกเองทำเองครับ
ปลูกเองทำเองไม่ได้ซื้อมา
อ่า อ่าเอา ฝากกดเลยฝากกดติดตามให้นำหน่อยเด้อ
จ้า
อ่า กบก็มีครับมื้อนี้น้ำท่วมแถวบรรทัดกลางครับเพิ่นได้กบมามื้อนี้
ตักกันนอนไหลสดคัก
<laughs> เอา ไปแน่แม่หวัดดีครับ
ที่แตกบ่
อ่าอ่าอ่าเอาผักมีสี่ใบครับ ปลาก็มี
ไปยังบ่สิไปเลยไม่ต้องไปดอก
โอ้เต้าหู้ปลาท่องโกครับเนี่ยเอ้า ไข่ไก่ครับไข่ไก่อ่า
ไกลๆเด้อค่ะเด้
เจ๊ใหญ่มันมาเองมันนะ
อ
เขา ยูทูบ แล้วเขากดไลค์กดแชร์นะไม่ได้
จ้าสิเป็นอันนั้นบ่
แชร์ ตลาดบ้านหนองตูเฮาครับ
เออสิเป็นอันนั้นบ่
อ่า ทุกวันอังคารเพิ่นเปิดครับ ขายยังล่ะแม่ โอ้นี่ปลาตัวนี้แม่
ปลาเอ้ยเหยียบปลาเด้อ
อ่าปลาเต้นดังบ่ อ่าอ่าอ่า
นี่ห่าง
ปลาบ้านเฮาครับ ปลาเต้นดัง ครับมีสี่ใบครับ ชุมชนเฮา อันไหนแม่
ตายเจ้าของนะ
ที่ได้อยากกินขาย
โอ้ก็ได้ที่แตกก็เศร้าแท้
ต้อง
เอาเอาครับทุกวันอังคารครับตลาดชุมชน ของตูเฮา ร้านขายเสียผ้าไปใส่น้อเอาเว้ย โอ้ ตะเกียเพิ่นบ่ อาอาพรก็มีครับ สุดนงกบุญกฐิน <laughs> ไอ้เจ๊ ขายยังครับ
ขายของขายของ
โอ้ ฝากก็เลยก็แจ้งน้ำเลยเด้อช่อง ใต้หลาที่แตกรถต่อเบิ้งน้ำนะ
แตกยังน่ะ
อยู่แนวละ <laughs> เฝ้าท้ายเฝ้าไปขายของมันเมียที่ให้ ไว้สุกครับเนี่ยเอาไปห่อข้าวต้มบอกพรรษาเฮา โอ้ยสวยงามครับเจ้า เอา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 เจซ้ำเฮาเปิดบริการ สวยงามๆ ผู้ขายก็งามเอาขายดีๆเด้อ เอาเอา
ไข่พำกันนี่มาไข่พำกันนี่
ไอ้เจเฮาขายปลาบ่ โอ้เอา นี่ปลาสดเฮาปลาเหยียบ มีตัวเนี้ยครับปลาเนื้ออ่อนเนี่ยแก ดักแด้ก็มี เปิดโรงเรียน กระจายใส่ซอยอ่ะกินของอยากเฮาครับตลาดชุมชน เจ้าวัดอังคารนะคนเปิดกัน ไปครับเถ่าแก่ ขายยังเนี่ย
โปรโมทตลาดเลยเหรอขายทุกอย่างครับจะเป็นพ่อค้าครับ
อ๋อ เอาเบิ่งไอ้ ห้านของเพิ่นครับเนี่ยมีหยังเนี่ย ไก่สด ลูกชิ้นครับเอา กินของอยากฝากคนไลค์ก็แชร์น้ำเนี่ยเด้อ
ครับ
ช่องของเฮาล่ะ
ต้อง channel
ตลาดที่แตกตลาดที่แตกเด้อ กดต่อไปเบิ่งให้น้ำเนี่ย
แบบจะพันหนึ่งอยู่วะ
เอาครับ
หาท่อนไม่ใช่ท่อนเลย
ขายยังครับเนี่ยโอ้ของทะเลบ่
ปลาทูจ้าของทะเล
โอ้ปลาทูเอาเอาเอา
มีมันมีปลาทูมีปลาจอม
ปลาน้อยก็มีเอา
ปลาจอมปลาน้อย
ใส่สวยกันครับตลาดนัด
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ข้าวโพดบ่ครับเนี่ย
ข้าวโพดค่ะข้าวโพดหวาน้ค่ะ
โอ ข้าวโพดหวานบ่ เอา หวานคือแม่ค้านี่บ่
แม่นค่ะ
เอาเอาเอา
ค่ะค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำไปเด้อเออ
ค่ะ
ขาดก็มีครับไปอ้อมลูกอ้อมหนูอ่ามื้อนี้
นี่ก็ได้ปวดจ้ะ นาย
กุ้งก็มีบ่ โอ้กุ้ง
กุ้งหมดแล้ว ปลา
อ่า กุ้งครับ
เอ้ยค่ะ
กุ้งมีหอย
บะหมี่
ปลา ขายอย่างนี้ล่ะ โอ้ขายผู้เดียวบ่นี่
เมียนุ้ย
ไหวมาสั่งว่า <laughs> หัวบ่มีว่าติเอาเอาเอาขายขนมมาสั่น เอ้ยเจ๊โอ้ขายดีบ่นี่โอ้ อ่าอ่าอ่า